สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโนนะเนาะ วันนี้ประจิตจะมีข่าวอัปเดต ล่าสุดเนาะของน้องใบบุญ และก็น้องใบบัวพี่น้องสองลิง อาน้อยจาก โลกโซเชียลที่ว่ากำลังเป็นกระแสในตอนนี้พี่น้องเนาะ มาฝากพี่น้องในวันนี้พี่น้อง ซึ่งว่าข่าวล่าข่าวล่าสุดเนาะข่าวล่าสุดก็คือ อ่าอัปเดตจากอ่า ลาว Conversation เนาะ Trust of Wildlife หรือว่าอันนี้จังศูนย์ของเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์น้ำสัตว์ป่านะพี่น้องเนาะประจิตแปลอาจจะบ่ถือก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะของลาวเฮานั่นเองพี่น้อง ในเช้าของวันที่สองเดือนสองปีสองพันยี่สิบสองเนาะพี่น้องให้รู้ว่าทุกๆมื้อเนาะ พนักงานได้ชั่งน้ำหนักลิง กับข่างน้อยเนาะเพื่อรับประกันว่า พวกมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นและเติบโตในอัตราที่เหมาะสม ทั้งมีสุขภาพแข็งแรงเป็นอย่างดี และมีการเพิ่มน้ำหนักได้อย่างเหมาะสมกับอายุ สำหรับตัวข่างน้อยกินนม แม่น มักกินใบไม้อ่อนคือกับอยู่ในป่านะเนาะ ส่วนตัวลิงน้อยนั้นแม่นกินนมเพียงเล็กน้อย แต่ก็กินอาหารอื่นหลายเท่าที่ควรพี่น้องซึ่งว่า ข่าวล่าสุดจากศูนย์อนุรักษ์ ของอ่า บ้านเฮานั่นนะพี่น้องว่าง่ายๆซะที่เพิ่นได้นำตัวลิงน้อยหั้นไป อ่า อยู่ในความรับผิดชอบของเพิ่นหั้นพี่น้องว่าง่ายๆเพิ่นก็ได้ดูแลเป็นอย่างดีนะพี่น้องเนาะซึ่งว่า พี่น้องท่านใดที่ว่าติดตามข่าวก็บ่จิตก็มีข่าว อัปเดตนะล่าสุดจากศูนย์อนุรักษ์ของ บ้านเฮานะพี่น้องมาฝาก ในวันนี้สำหรับช่อง YouTube สายลมถิ่นซิโนของบ่จิตพี่น้องเนาะ จะเป็นข่าวเกาะกระแสนิดนึงพี่น้องเนาะง่ายๆคลิปเกาะกระแส <laughs> จะได้พี่น้องฝากติดตามชมพี่น้องพี่น้องท่านใดที่มัก ไอ้คลิปนี้อย่าลืมพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่จิตแน่พี่น้องจากช่องสายลมถิ่นซิโนพี่น้องเนาะมื้อนี้มีข่าว อัปเดตจากน้องใบบุญและน้องใบบัว ลิงน้อยและก็ข่างน้อยนั่นเองพี่น้องที่เป็นกระแสในตอนนี้ นะพี่น้องเนาะ น้องใบบุญก็คือตัวอ่าตัวลิง ตัวลิงเนาะลิงน้อยหรือว่าลิงวอกนั่นเอง น้องใบบัวก็คือข่างน้อยนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ บ่ต้องเป็นห่วงพี่น้องง่ายๆซะจะได้เพิ่นก็จะดูแล รักษาเป็นอย่างดีพี่น้องเนาะ เพื่อให้อยู่ ใน ที่ที่เพิ่น รับผิดชอบเป็นไงซะพี่น้องรับผิดชอบก็คือศูนย์อนุรักษ์สัตว์น้ำสัตว์ป่าของลาวเฮานั่นเองพี่น้องเนาะ จังได๋ก็ได้ สำหรับพี่น้องที่มักคลิปคลิปนี้อย่าลืมพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่จิต จะได้จบคลิปคลิปในวันนี้นะพี่น้องเนาะเพียงนี้พี่น้องจะได้กลับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ่จิตจะได้ขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย